สวัสดีค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็จะพามาพบกับผักพื้นบ้านตัวหนึ่งนะคะ ที่ เป็นผักที่ให้รสเปรี้ยวที่เป็นของโบราณโบราณจริงๆต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่ามะอึกค่ะ หลายๆท่านก็คงจะพอรู้จักกันนะคะ ชื่อพื้นเมืองนะคะ ภาคกลางเราจะเรียกว่ามะอึก ส่วนทางภาคเหนือจะเรียกว่ามะเขือปู่ มะปู่ มะเขือขน หมากขน นะคะ ด้วยความที่ลูกของเขามีขนนะคะ ภาคอีสานก็เรียกหมักอึก บักเอิก นะคะ ภาคใต้ก็เรียกว่าอึก มะอึกเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กที่มีความสูงประมาณ 70-150 เซนนะคะ ลำต้นมีหนามแหลมแล้วก็มีขนละเอียดปกคลุม ผิวลำต้นเรียบสีเขียวและจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนวลเมื่อแก่
10 พ่อ
ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงแบบสลับกัน
10 ต้น ค่ะ
มีลักษณะเป็นรูปไข่ปลายใบแหลมโคนใบมนและขอบใบ หยัก
ได้
เว้าลึกเป็นแฉกตื้นๆ แผ่นใบสีเขียวมีขนปกคลุมหนานะคะ แล้วก็จุดสังเกตที่สำคัญมากก็คือมีหนามแข็งอยู่บนเส้นใบค่ะ เห็นชัดเจนมากเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นผักพื้นบ้านที่ค่อนข้างที่จะ มีอันตรายรอบตัวเหมือนกันนะคะ คือมะอึกน่ะเป็นพืชตระกูลมะเขือตระกูลมะแว้งนั่นแหละ แต่ว่ามะอึกเนี่ยเขาจะเป็นสายโหดหน่อย คือเส้นกลางใบของเขาอะค่ะ มีหนามด้วย แต่ก็เลยเป็นจุดจำที่เป็นจุดสังเกตที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งเนาะ ดอกของมะอึกเป็นช่อสีม่วงอ่อนหรือสีขาวนะคะ ก็คล้ายๆกันกับดอกของมะแว้งหรือมะเขือพวงธรรมดาเนี่ยแหละเนาะ ส่วนผลก็อย่างที่เราทราบกันว่า ผลอ่อนก็เป็นสีเขียวแล้วผลแก่ก็เป็นสีเหลืองหรือสีเหลืองอมส้มนะคะ มะอึกนี้เป็นพืชผักสวนครัวที่สมัยเมื่อก่อนโบราณนะคะ นิยมรับประทานเป็นอาหารนะคะ เพราะปลูกกันมากที่ภาคเหนือและตะวันออกเฉียงเหนือ โดยใช้ผลแก่สีส้มที่สุกเต็มที่เนาะ รับประทานเป็นผักแหนม ผักจิ้ม หรือใส่กับน้ำพริกต่างๆ รสชาติเปรี้ยวนะคะ แล้วก็มีความเฝื่อนเล็กน้อย แต่เขาว่ากันว่าอร่อยมาก เราก็ยังไม่เคยกินเพราะว่ามันหายากเนาะ แล้วก็เปลือกผล ก็ต้องเอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็ซอยเป็นฝอยๆ แล้วก็ถ้าจะให้ดีก็คือปอกเปลือกเอาขนออกด้วย โขลกรวมกับน้ำพริกกะปิ เพื่อเพิ่ม รสชาตินะคะ หรือว่าจะหั่นเป็นชิ้นๆใส่กับส้มตำก็อร่อยนะคะ ผลของมะอึกเนี่ยมีรสเปรี้ยวเย็น เพราะฉะนั้นมีสรรพคุณก็คือทางแพทย์แผนไทยใช้แก้อาการไอทำให้ชุ่มคอขับเสมหะ ช่วยรักษาแผลและลดการอักเสบของช่องปาก กระตุ้นการขับน้ำดี แก้ดีพิการ แก้โรคท้องเสียและช่วยขับปัสสาวะ ใบของมะอึก ใช้โขกพอกทาบริเวณที่เป็นฝี ก็จะเห็นว่านอกจากจะเป็นผักพื้นบ้านแล้วก็ยังเป็นสมุนไพรอีกด้วยนะคะ เราจะเห็นว่าผักพื้นบ้านหลายๆอย่างสามารถที่ช่วยขับพยาธิ ได้นะคะ คนสมัยโบราณก็ถึงกินผักพื้นบ้านหลากหลาย ใบของต้นมะอึกก็มีรสเย็นนะคะ แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขามีหนามแหลมก็ตำ ถ้าจะตำพอกแผลก็ต้องตำให้ละเอียด รากมีรสเปรี้ยวเย็นนะคะ ช่วยแก้ไข้จากสันนิบาตกระทุ้งพิษ ช่วยดับพิษร้อนจากภายในร่างกาย แก้ปวดลดไข้ แก้โทษจากน้ำดี อย่างเช่นดีฝ่อหรือดีกระตุก แก้อาการน้ำลายเหนียว ช่วยกัดเสมหะ โดยใช้รากมะอึก หัวแห้วหมู จันเทศ และลูกแก่นสนในปริมาณเท่าๆกัน นำมารวมกับลูกสมอไทย 5 ลูก แล้วก็ต้มน้ำ 3 ส่วน เคี่ยวให้เดือดเหลือ 1 ส่วน กรองเอาน้ำดื่มครั้งละ 1 แก้วหลังอาหาร จะเห็นว่าผักพื้นบ้านของไทยอะนะคะ มีข้อดีมากมาย เพราะงั้นใคร ที่อยากเก็บสายพันธุ์ ผักพื้นบ้านต้นมะอึกก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็อยากจะฝากเอาไว้ค่ะ